สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลติกตอกปี2024นี้ค่ะขั้นแรกนะคะให้เข้าไปที่หน้า Google ค่ะแล้วคว่าเวิร์วดวทําให้ข i ด s o c i a l c o m ค่ะสะกดแบบนี้นะคะ w w w t u m h a i k i ว s o c i a l c o m ค่ะเข้ามาถึงหน้าแรกนะคะให้เรากดตรงคำว่าสมัครใช้งานค่ะหลังจากนั้นนะคะกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านแปดตัวค่ะ แล้วกดตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราคลิกไปตรงคำว่าเติมเงินค่ะเพื่อเติมเงินเข้าระบบนะคะสามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะที่แอดทำให้นะคะหรือคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะหลังจากแอดไลน์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะให้เรานะคะทักหาแอดมินแล้วแจ้งเติมเงินได้เลยค่ะเานะคะแจ้งเว็บแล้วก็ชื่อผู้ใช้ของเราหลังจากนั้นนะคะเราก็แจ้งสลิปการโอนเงินให้เรียบร้อยค่ะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเติมเงินแล้วค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าคําสั่งซื้อใหม่ค่ะให้เรานะคะดูตรงคําว่าหมวดหมู่ค่ะแล้วเลือกคําว่า t i k t o อกนะคะหลังจากนั้นดูตรงคําว่าบริการค่ะแล้วเลือกเพิ่มผู้ติดตาม Tik t o อกนะคะแล้วเราก็นําลิงก์ทิกต็อกที่ต้องการเพิ่มเนี่ยมาวางแล้วใส่จํานวนค่ะหลังจากนั้นกดส่งได้เลยนะคะตอนนี้นะคะเราจะเห็นว่าคลิปของเราเนี่ยมีคนถูกใจอยู่ที่11คนนะคะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากเพิ่มไปแล้วเนี่ยยอดใจของเราจะเพิ่มขึ้นไปที่เท่าไหร่ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่ายอดไลค์ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆด้วยค่ะถ้าใครนะคะสนใจอยากเพิ่มไลค์ติ๊กต็อกแบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยค่ะที่ www. ท h า m um h a i k s o c i a l com ค่ะสะกดแบบนี้นะคะ www. t u m h a i k i s o c i a l com ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ